วันนี้อยู่กับเตยนะคะ วันนี้อยู่ในเกม Agar.io นะคะ
เรียกเล่นๆว่าเกมง่ำง่ำหรรษา
เออ เดี๋ยว หรือว่าเรียกเล่นๆก็ได้ว่าเกมง่ำง่ำหันษานะคะ เออเริ่มได้เลย โอ้ยคือเขาให้เรากินแบบให้มันโตเหรอ คุกกี้ทำไมนายทำฉันแบบนี้ แย่ที่สุดเลย อืมแถวนี้อาหารเยอะจังเลย ฉันคงอ้วนมากเลยนะเนี่ย อุ้ยดูมันแยกร่างดิ
เฮ้ย
งู ฉันจะไม่ยอมแล้วนะ
ถ้าเห็นว่ามันแยกร่างออกมาเล็กๆอ่ะกินได้มัน
เออ
มันให้อาหารที่เธอ
โอ้ยเกือบ โมโห โมโหใครมาจ้าพี่แมลงหวี่แมลงวัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่โมโหเอาจริง พี่โมโหจริงนะคะพี่โมโหจริง เออ แม่สีเดียวกันทำกันได้ เออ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  ฉันอยู่ดีของฉันแกคงไม่มากินฉันหรอกนะ เฮ้ย ตัวกินแล้วนะโอเค ดีก่อนดีก่อนเออตัวกินได้ใช่ไหม ใช่ไหมจ๊ะ กินได้นะจ๊ะ อยู่ดีก็วิ่งเข้าไปหาเขาแล้วเนี่ย อะไรฉันจะดวงดีขนาดนี้ โอ้ย ตายแล้วฉัน โคตรตายเลย